เมื่อฉันเข้าครัว มาเบิ่งว่าแต่ละคนเข้าครัวแล้วสิเป็นจั่งใด เป็นคนเฮ็ดอาหารถึงหยัง ถึงตาย บ่แม่นดอก หยอกหยอก บางคนก็โดนๆ ค่อยเข้าครัวเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สิแบบว่ากะจังหวะ กะรสชาติบ่ถืกว่าสิใส่เครื่องปรุงอันนี้หน่อย อันนั้น อันนั้นหลายจั่งซี้แหม ก็อาจสิมีเค็มไปแหน่ หรือว่าเผ็ดไปแหน่จั่งซี้นะ ก็ลองมาเบิ่งอันถัดไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันถัดไป อันที่สอง อร่อยยืนหนึ่ง ปอเต็กตึ๊งยืนรอ ว่าซั่น แซ่บ แซ่บยืนหนึ่ง แบบว่ายืนหนึ่งก็คือว่าเฮ็ดออกมาแล้วให้ผู้นั้นผู้นี้ซิม เจ้าของบ่กล้าซิมจั่งซี้แหม <laughs> เขาก็เลยเปรียบเทียบว่า อร่อยยืนหนึ่ง ปอเต็กตึ๊งยืนรอ กินแล้วแบบว่า มันสิมีอาการแบบใด มันสิท้องเสียท้องร่วงบ่จั่งซี้นะ บ่กล้าซิม ให้คนอื่นซิมจั่งซี้แหม ไป อันถัดไป อันต่อไป คำแรกขึ้นสมอง คำที่สองขึ้นสวรรค์ ก็ดีอยู่เด้ล่ะ ขึ้นสวรรค์ ก็ถือว่าผ่านนะ เฮ็ดกับข้าวผ่านแบบ ถ้าโดนๆ เฮ็ดเทื่อนี่ ถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็ถือว่าผ่านนะ ไปเบิ่งอันต่อไป สี่ อร่อยทุกคำ สวดอภิธรรมทุกคน บ่แม่นดอก <laughs> มันก็กินได้อยู่ มันก็บ่ถึงขนาดนั้น มันก็บ่ถึงกับว่าสวดอภิธรรมดอก ก็กิน ก็พอกินได้จั่งซี้แหม ก็อาจสิบ่ส่ำแม่ค้า หรือส่ำพ่อค้า คำต่อมา คนกลืนตาย คนคายโคม่า <laughs> อ่านผิดขออภัยค่ะ คนกลืนนี่มีสิทธิ์ตาย แต่ว่าคนคายก็โคม่าคือกัน เพราะว่าเขาตั้งใจเฮ็ด บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วแบบว่ามากลืน มาคายของเขาถิ่มอิหยังประมาณนี้นะ คำเขาเปรียบเทียบง่ายๆ แบบว่าถ้าเกิดว่าเฮาสิกลืน เฮาก็สิคือจั่งสิตายแม่นบ่ แต่ว่าถ้าคายออกมากับเมียก็คือยืนเบิ่งอยู่จั่งซี้แหม <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งคำต่อไป คำต่อมา อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม ก็บ่ละ ก็สะอาดสะอ้านอยู่ เพียงแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดแค่นั้นเอง เว้าถึงความสะอาดก็สะอาดอยู่ ก็บ่ถูกลืมปานนั้นล่ะ <laughs> เว้าบาปเนาะ <laughs> ก็ได้อยู่ <laughs> ความสะอาดก็ถือว่าชนะเลิศอยู่ เอาไป คำต่อไปบัดนี้ คำนี้นี่แบบแสลงใจนะ เฮ็ดอาหารถึงเครื่อง ทำอาหารถึงเครื่อง เครื่องหยัง เครื่องซอยหายใจว่าซั่น โอ้ย ก็บ่ปานนั้น <laughs> ถ้าการกินอาหารของเมียเฮ็ด ฝีมือเมียเฮ็ดนี่มันเป็นขนาดนี้ก็ โอ้ย ก็คือสิมีแต่ซื้อกินแหละเนาะ หมู่เฮาเจ้าข่อยแม่นบ่ ถ้าเกิดว่าต้องแบบว่ากินอาหารที่ฝีมือเมียเฮ็ดทั้งเทื่อแหม ก็แบบว่า ก็บ่เป็นปานนี้นะ ก็ถือว่ามีลมหายใจ คำสุดท้ายแล้ว คำแรกติดใจ คำต่อไปติดเตียง <laughs> อันนี้ก็โหดเกิน เขาก็บ่ได้ใส่อิหยังให้กินดอกก็แค่แบบว่า โดนๆเฮ็ดเที่ยหนึ่งฝีมือมันก็เลยบ่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยแม่นบ่คนเฮาอิหยังก็ตามบ่ว่าสิเฮ็ดอาหารหรือเฮ็ดงานอิหยังก็ช่างถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดประจำมันก็สิเกิดความเคยชิน ถ้าเกิดว่าสิ่งใดที่เฮาบ่ได้เฮ็ดประจำมันก็สิบ่ชิน มันก็สิแบบว่า มีเกินหรือว่ามีขาดบ้างเป็นบางอย่างแม่นบ่ ข้อยเชื่อว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดดู๋ๆหรือว่าเฮ็ดบ่อยๆเฮ็ดซ้ำๆมันก็สิกลายเป็นความเคยชินจั่งซี้แหม แต่ว่าอันนี้ ก็สิมีบางคนเนาะแบบว่า ผัวเมียบางคนก็อาจจะแบบซื้อกินตลอดบ่ค่อยได้เฮ็ดอิหยังซี้โดนๆเฮ็ดกินเที่ยหนึ่งก็สิเป็นแบบลักษณะแบบเอ๊ะมันคือบ่แซ่บมันคือบ่แซ่บคือของเขาจั่งซี้แหมคิดว่ามันสิแซ่บแบบเฮ็ดกินเองอิหยังประมาณนี้ คิดว่ามันต้องแซ่บแซ่บกว่าอันที่เฮาซื้อจั่งซี้แหมแต่พอมาเฮ็ดแล้วเอ๊ะมันขาดอิหยัง เขาก็เลยเปรียบเทียบ เอามาใส่เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะมันก็บ่แม่นเรื่องจริงดอกแค่แบบคำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียงค่ะแค่มาเปรียบเทียบเบิ่งว่า มันมีความเป็นไปได้บ่อิหยังซี้นะ มื้อนี้ก็เบิดส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่เดี๋ยวสิ